สวัสดีครับคุณหมอเดี๋ยวในคลิปนี้มาดูการคำนวณการคิดเกี่ยวกับ การปักสกรูนะครับ Interradicular เช่น สมมติในเคสนี้เรา หวังที่จะ burn Q4 นะครับ เราก็อาจจะอยากปักระหว่าง 3 กับ 4 เนาะ เทคนิคที่ผมแนะนำให้ทำก็คือถ้าคุณหมอมี root CT แบบนี้มันดีมากเลยเนาะ ผมก็จะใช้ root แบบ O นะครับเราเรียกตัวอักษรตามนี้นะ O S B K H อย่างเงี้ยนะครับ root แบบ O แล้วก็คุณหมอเปิด Super Imposition นะ สิ่งที่เราต้องดูก็คือว่า เห็นเงา root 3เดิมไหม distal ที่สุดของมัน กับเงา root 4ที่จะมาถึง เนี่ยสกรูเราต้องอยู่ตรงเนี้ย ตอนปัก เพราะว่ามันหมายความว่าจะไม่ชนกับ root 3ก่อนทำและจะไม่ชนกับ root 4หลังทำซึ่งผมว่ารอดยากมากดูทรงแล้วนะ
ใช่
ทีนี้งั้นเคสเนี้ยผมอาจจะหาทางออกเป็นแบบนี้แทน เราน่าจะปักระหว่าง3กับ5บนนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่าเนี่ย ช่องว่างระหว่างฟ้ากับ ช่องว่างระหว่างสีน้ำเงินของ CK9 กับสีฟันของ C5 เนี่ยมันยังมีspace พอที่เราจะใส่สกรู เบอร์ 1.4 1.5 เข้าไปได้ นะครับ ทีนี้มันก็ต้องดึง2 quadrant นะเวลาเราปักถ้า immediate loading ก็อาจจะต้องเริ่มเบาๆก่อน immediate loading ตาม paper เนี่ยเราไม่ควรเกิน 200 กรัมนะครับ เดี๋ยวสกรูหลุด ก็ดึงอ่อนๆไว้ก่อน แต่ผมชอบ immediate loading นะ ถ้าจะ delay loading เนี่ยหมอหลายๆคนคือไปใช้ตอนผ่านไปเดือนหนึ่ง แต่ถ้าคุณหมอดูไอ้กราฟ stability อะ primary secondary พวกนั้นอะเดือนนึงมันเป็นจุดที่ weak สุดนะ จริงๆควรจะรอ 2 เดือนเด้อ นะครับ งั้นส่วนตัวผมก็คือถ้าไม่ immediate ก็ 2 เดือนไปเลย นะครับ ถ้า immediate ก็ไม่เกิน 200 กรัม อันนี้เราอาจจะต้องอ่อนๆนะครับ ยังไม่เกิน ถ้าเราใช้ 2 เส้นใช่ไหม ไม่เกิน 200 กรัมก็เฉลี่ยเส้นละ100นะ ก็ต้องค่อนข้างเบาจริงๆ ครับ ส่วนใหญ่100 กรัมเนี่ยมันมักจะเกินนะ ถ้าเราใช้ 3.5 มันก็อาจจะได้แค่ประมาณสัก125 กรัม 2 เส้นนะ250 เกินมาหน่อยประมาณนี้ครับ อ่ะงั้นฝากวิธีคิดไว้ว่าก็คือให้เปิด super imposition มาดูนะครับ ตามแบบนี้เนาะ